แสดงธรรมอย่างกว้างขวางสำหรับนานาจิตตังซึ่งมีจำนวนมากมายก่ายกอง พูดง่ายๆก็ว่าจริตนิสัยของคนไม่เหมือนกันเลย แล้วความรู้ความเข้าใจตลอดถึงการประพฤติปฏิบัติในแง่ความรู้ความเห็นการ พิจารณานี้จะให้เหมือนกันไม่ได้ แม้จะอยู่ในวงสัจธรรมด้วยกันก็ตาม แต่อาการแห่งการพิจารณาแห่งการดำเนินนั้นจะมี ผิดแปลก กันอยู่ เป็นลำดับลำดา ตามจริตนิสัย เมื่อเป็นเช่นนั้น อาการแห่งความสงบ หรือความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในจิตจึงมีต่างกัน ความสงบ ที่เป็นที่ยอมรับกันด้วยกันทุกคน ไม่ว่าจริตนิสัยใดก็ตามก็คือความสงบสุขของจิตที่เป็นผลเกิดขึ้นจากการปฏิบัติของตนนี่เป็นที่ยอมรับด้วยกัน เราพึงคอย